สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เผยคู่ชกคนต่อไปของศรีสะเกษใครชนะได้ชิงแชมป์โลก WBC ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ข่าวดีของแฟนกีฬาหมัดมวยเมื่อล่าสุดเพจ NKL นครหลวงโปรโมชั่น รายงานว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ได้คู่ชกตัดเชือก WBC เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากเจ้าตัวชนะก็จะมีลุ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่ 3 ใจความทั้งหมดว่า มูริซิโอ สุไลมาน ประธาน WBC ห่วงไทยไร้แชมป์โลก WBC พร้อมหนุนเสี่ยหุย เต็มที่ให้ผลิตแชมป์โลกอีกครั้ง ดันเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลก 2 สมัย ชกตัดเชือกเพื่อตั๋วชิงแชมป์โลกสมัยที่ 3 และสัญญาชายน้อยกับธนัญชัยอันดับโลกต้องพุ่งกระฉูด สืบเนื่องจากการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของมูริซิโอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลก WBC เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้พบปะกับบรรดาโปรโมเตอร์มวยสากลของประเทศไทยในสายของ WBC คือนายสุรชาติ พิสิทธิ์วุฒินันท์แห่งนครหลวงโปรโมชั่นที่จัดมวยในสายของ WBC ตลอดมา ประธานใหญ่ WBC ได้แสดงความห่วงใยที่ประเทศไทยในเวลานี้ไม่มีแชมป์โลกของ WBC อยู่เลย ทั้งที่เคยมีตลอดมา พร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้นายสุรชาติสร้างแชมป์โลก WBC ให้เมืองไทยอีกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้บอสใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับท่านประธาน WBC แล้ว เขามีความจริงใจจะช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ โดยในขั้นแรกจะมีคำสั่งให้ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ที่เป็นรองแชมป์โลกอันดับ 3 WBC รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทชกตัดเชือกกับเคนตะ นาคากาวะรองแชมป์โลกอันดับ 2 ชาวญี่ปุ่น เพื่อหาผู้ชนะไปชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับ ซึ่งต้องเจรจาว่าใครจะเป็นผู้จัด และได้ขอรายชื่อของรองแชมป์โลก WBC ชาวไทย คือชายน้อยวรวุฒิธนัญชัยจรูญพักไปพร้อมสัญญาว่าจะผลักดันขึ้นเป็นรองแชมป์โลกระดับสูง เพื่อโอกาสในการชิงแชมป์โลก ประเทศไทยจะต้องกลับมามีแชมป์โลก WBC โดยเร็วที่สุด ขอให้เชื่อใจในตัวเขาสำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น มีโปรแกรมขึ้นชกอุ่นเครื่องกับยูนานนักชกชาวจีนในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ ร่วมรายการ NKL Boxing เวที Max มวยไทยพัทยา เป็นมวยติดตามดูฟอร์มของความหวังแชมป์โลกทั้งสองรายได้ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป